สวัสดีอะไรครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเรียกว่าทำ challenge นะครับก็คือบอกรักลุงตู่นะครับซึ่งเรียกว่าบอกรักลุงตู่จนกว่าผมจะชนะเกมนอนสู้ผีเลยนะครับเรียกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ชนะเกมนอนสู้ผีเนี่ยผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะพูดว่าผมรักลุงตู่ครับผมรักลุงตู่ครับผมรักลุงตู่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับเข้าใจป่ะทุกคนก็เรียกว่ามันเป็น challenge ที่ ก็นั่นแหละก็ท้าทายนะเพราะว่าผมต้องบอกรักลุงตู่ทั้งเกมเลยนะคือแบบโอ้ยกูแบบ <laughs> ก็ตามนั่นแหละครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในเกมได้เลยครับผม <laughs> ก็มากันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกรักลุงตู่กันทั้งเกมนะครับจนกว่าผมจะชนะเจ้าผีนี่นะโอเคเริ่มกันเลยทุกคน รักลุงตู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวรักลุงตู่รักลุงตู่ทำไม ทำไมยิ่งพูดมันยิ่งพูดแบบว่ารักไอ้ตู่รักไอ้ตู่วะรักลุงตู่รักลุงตู่ ขอแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้มารักลุงตู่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  เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆรักลุงตู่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  ทำไม ทำไมแปลกอย่างนี้วะรักลุงตู่รักลุงตู่อืม น้ำลายเต็มปากไปหมดแล้วนะครับทุกคนเอาใหม่ รักลุงตู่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  ถ้ามันมันพูดคำว่ารักไอ้ตู่รักไอ้ตู่นะรักลุงตู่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  รักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่ รักลุงตู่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 นะเอ้ยทำไมกูพูดคำว่ารักหลวงตู่ ลุงตู่ยังไม่บวชนะครับทุกคนโอเครักลุงตู่ ขอทำใจแป๊บนึง รักลุงตู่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 โอเค แป๊บนึง น้ำลายเต็มคอมละรักลุงตู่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  รักลุงตู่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  ขอใจไปหน่อยขอใจไปหน่อย นี่กูต้องมาทำทรมานตัวเองด้วยเหรอเนี่ย รักลุงตู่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  โอ้ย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 ผีผีผีใจเย็นพี่พี่พี่อย่าโหดเกินอ้าโอเคแบบนั้นเพื่อนกระทืบเลยนะโอเคโอเคโอ้โหหรือว่าต้องทำให้มันจบภายในเกมนี้นะบอกเลย ถ้ามีเกมที่สองนี่ผมเมื่อยปากแน่นอนเฮ้ยมามาพูดใหม่พูดใหม่รักลุงตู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 ่ รักลุงตู่ดิรักหลวงตู่ทำไมวะเนี่ย กูจะรักหลวงอะไรวะเนี่ยรักลุงตู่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 ไม่ใช่รักลุงตู่รักลุงตู่ กูเบื่อตัวเองมากเลยตอนนี้ รักลุงตู่รักลุงตู่โอเค แป๊บนึงนะครับทุกคนขอกลืนน้ำลายแป๊บนึงโอ้โหน้ำลายเต็มปากไปหมดแล้วมาเอาใหม่รักลุงตู่ผีเวลห้าแล้วผีเริ่มโหดขึ้นแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยอย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องรักลุงตู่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะอ่ารักลุงตู่เออรักลุงตู่รักลุงตู่ไม่ใช่ดิรักลุงตู่รักลุงตู่รักหลวงตู่รักลุงตู่ตลอดเลยนะ เกินไปแล้วรักลุงตู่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 ทำไมผีมันไม่รีบตายเนี่ย เมื่อยปากไปหมดแล้วนะครับทุกคน รักลุงตู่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 เอ้ยไม่ใช่ดิรักลุงตู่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  รักลุงตู่รักลุงตู่ถ้ามันมัน กูว่าไม่ใช่ละรักลุงตู่รักลุงตู่นะครับรักลุงตู่นะครับเออแบบนี้นี่มันน่าจะได้นะรักลุงตู่นะครับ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 รักลุงตู่ไม่ รักลุงตู่นะครับรักลุงตู่รักลุงตู่อ่าแบบนี้ได้รักลุงตู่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 ทำไมผีไม่ยอมตายสักทีวะกูจะตายก่อนผีแล้วเนี่ย รักลุงตู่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 ไม่ใช่ดิรักลุงตู่รักลุงตู่ รักลุงตู่ รักลุง รักลุงตูดไม่ใช่ รักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่ โอ้ <laughs> กูไม่ใช่ละรักอารักลุงตู่รัก รักลุงตู่โอเคมันพูดง่ายแค่นี้ทำไมกูต้องพูดยากด้วยวะรักลุงตู่เอ้าพี่ยังไม่ตายเลยวะเนี่ย <laughs> นึกว่าตายห่าแล้วนะรักลุงตู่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 รักหลวงตูดรักหลวงตูดรักหลวงตูดพูดแบบนี้พูดง่ายอยู่นะถ้าแบบพูดรักลุงตู่รักลุงตู่พูดยากว่ะมันพูดยากนะครับทุกคนแต่ได้แต่ได้รักลุงตู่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 รักลุงตูดรักหลวงตูดรักหลวงตูดรักลุงตู่ รักลุงตู่หูตีอย่างแรงไม่นะรักลุงตู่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  <laughs> ไม่นะเกมที่สองไม่อยากจะเล่นแล้ว <laughs> ตู่รักลุงตู่รักลุงตู่โหกูนอนช้ามาเลยกูจะตายก่อนเพื่อนไหมเนี่ย <laughs> แต่นี่ครับผมได้ item อย่างโหดเลยนะซึ่ง item ตัวนี้มันทำให้เรายิงแรงขึ้นนะครับซึ่งใช่หรือไม่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะเฮ้ยอย่านอกเรื่องนะครับต้องบอกรักลุงตู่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 อ่ามันต้องพูดช้าๆนะมันถึงจะชัดนะซึ่งเรียกว่าอันเมื่อกี้นี่คือไม่ชัดเลยนะ <laughs> เรียกว่าตลกกับตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย กูทำ challenge อะไรอยู่เนี่ย ก็ยังงงกับตัวเองนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทำ challenge นี้ให้ผ่านนะครับซึ่งแบบโอ้ถ้าผมไม่ผ่านเกมนี้ผมก็ร้องไห้แน่นอนนะครับ ก็รักลุงตู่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 ไม่ดีไม่ได้ยินไม่ได้มันอารักลุงตู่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 โอ้ ขอเวลากลืนน้ำลายแป๊บนึง รักลุงตู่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 นะครับรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่มากๆเลยครับรักลุงตู่ที่สุดรักลุงตู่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 ไม่ใช่รักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่ <laughs> กูไม่ใช่ละ รักลุงตู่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 เยี่ยมมากเพื่อนดีนะที่เพื่อนผมยังไม่ตายเลยอู้ยังโหดมากเลยพี่โอ้โหดูห้องพี่แค่นี้พี่โคตรโหดเลยอะสุดยอดมากกว่าตานี้ <laughs> ชนะแน่นอนกูจะไม่พูดถึงเรียกว่ารักลุงตู่อีกแล้วนะ <laughs> รักลุงตู่รักลุงตู่แต่สุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดีนะ <laughs> รักลุงตู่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  รักลุงตู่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  <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงพักหายใจแป๊บนึงนะนะ รักลุงตู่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 โยรักลุงตู่โยรักลุงตู่โยโย รักลุงตู่โยโยโยโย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 รักลุงตู่โยโยโย ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมนะเนี่ย รักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่ที่สุดรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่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 ที่สุดในโลกรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่ที่สุดในโลก เปลืองน้ำลายกูมากเลยวันเนี้ย <laughs> รักลุงตู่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 โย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  <laughs> อะไรวะเนี่ย challenge อะไรวะเนี่ยรักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่ <laughs> รักลุงตู่รักลุงตู่ รักลุงตู่เพื่อนมึงฆ่ามึงฆ่าผีได้แล้วนะเฮ้ยมึงฆ่าได้เลยมึงไม่ต้องรอก็ได้มึงไม่ต้องรอให้กูเกิดนะคือแบบกูไม่อยากเกิดแล้วตอนนี้ <laughs> กูจะให้ผีตายนะโอ้ยผีเวลห้าแล้วอย่างไวรักลุงตู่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  รักลุงตู่รักลุงตู่รักลุงตู่โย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 รักลุงตู่นะครับรักลุงตู่ที่สุดในโลกรักลุงตู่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 แล้วผีมันอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่ผีจะตายวะฮัลโหลเฮ้ยพวกมึงซื้อป้อมปืนฆ่าผีดิมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลฆ่าเลยเพื่อนมึงรีบๆฆ่าผีตอนนี้เลยนะกูไม่ไหวแล้วกูเจ็บคอแล้วเพื่อน <laughs> รั่วสงสารผมหน่อยนะโอ้ยไม่ไหวแล้วนี่ไงอุ้ยอัปเดตได้เอ้ยเอ้ยต้องบอกรักลุงตู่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 ตายแล้วรักลุงตู่ชนะ ชนะแล้วครับทุกคนเป็นยังไงล่ะ <laughs> หรือว่าไม่ต้องกระแดะปากบอกว่ารักลุงตู่แล้วนะซึ่งผมไม่รักลุงตู่เว้ย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็เรียกว่ามาทำ challenge บอกรักลุงตู่หรือว่าจนกว่าจะชนะนะ <laughs> เรียกว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ทำการอัด challenge นี้เลยนะครับแต่เรียกว่า ผมเรียกว่าลืมเสียบไมค์ไว้แล้วก็แบบพูดกับ พูดกับคอมอะแต่ไม่ได้พูดกับไมค์อะคือแบบโอ้ยหัวร้อนมากเลยเมื่อคืนปวดหัวมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ด้วยครับ <laughs> หรือว่าก็ฝากคลิปเพื่อพระซอมบี้ด้วยนะ